สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ
สื่อดิจิทัล
สื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้อาชีพชุมชนตำบลธงชัยของเราอีกครั้งนะคะ วันนี้ดิฉันนางปิยนันท์ใหม่เอี่ยม นักพัฒนาชุมชนค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาวณัฐการแซ่อุ่นค่ะ ผู้ช่วยนักพัฒนาชุมชนนะคะ
วันนี้ค่ะ เรามีเรื่องดีๆมานำเสนอกันค่ะ คือเราจะทำ
นมสดสตรอเบอรี่ค่ะ เป็นเมนูฮิตนะคะในช่วงนี้ก็เป็นเอ่อหาในส่วนของวัตถุดิบเนี่ยได้ง่ายมากเลยค่ะ ก็น่าจะมีติดตู้เย็นของแต่ละบ้านไว้แน่นอนค่ะ อย่างแรกนะคะเราก็มาดูส่วนผสมค่ะ เป็นนมสดนะคะ หาซื้อได้ตามเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าตลาดก็ได้ค่ะ หรือถ้ามีก็ใช้เป็นนมสดที่บ้านเราได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปเป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ หรือในและก็สุดท้ายก็คือน้ำตาลค่ะ เมื่อได้รู้ส่วนผสมหมดแล้วนะคะ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
เราก็มาลงมือทำกันได้เลยค่ะใส่สตรอเบอรี่ลงไปนะคะเราจะทำการเคี่ยวนะคะ สตรอเบอรี่ที่แช่แข็งค่ะ
ใส่น้ำหน่อย
ค่ะ เมื่อเราเคี่ยวสตรอเบอรี่นะคะ จนเนื้อสตรอเบอรี่เนี่ยมีความละเอียดมากขึ้นนะคะ เราก็จะมาใส่ในโหลค่ะ เราเลือกเป็นโหลแก้วนะคะ หรือภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ เพื่อที่เอ่อเราจะได้เก็บในตู้เย็นได้ค่ะ
เมื่อสตรอเบอรี่ที่เราตั้งไว้เย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็เอามาใส่ขวดค่ะ
แล้วเราก็เติมนมสดลงไปได้เลยค่ะเช็ด
สำหรับท่านผู้ชมที่ชมทำตามเรากันมานะคะ แล้วก็ได้ ผลผลิตจากที่เราทำตะกี้นี้ ก็คงจะอร่อยกันทั้งครอบครัวนะคะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าในบ้านเนี่ยเราไม่มีสตรอเบอรี่นะคะ เราจะใช้เป็นสับปะรดก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นส้ม หรือใช้เป็นแยมก็ได้ค่ะ ที่ติดตู้เย็นไว้ เราก็สามารถนำมาทำเป็นนมสดผลไม้ต่างๆได้ค่ะ
ค่ะ หากท่านผู้ชมต้องการให้เราทำสิ่งอื่นนอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็โทรศัพท์มาสอบถามเราได้ หรือติดต่อเราก็ได้ที่กองสวัสดิการสังคม องค์การบริหารส่วนตำบลธงชัยนะคะ และวันนี้ก็หมดเวลาของเราลงแล้วค่ะ
ค่ะ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ